สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้สุจะมา พาเพื่อนๆมาดูวันนี้ เอฟ ซี ตัวน้อยของลุงลุงพลเรานะคะ พามาเลี้ยง MK ค่ะวันนี้ค่ะเพื่อนๆ พามาเลี้ยง MK ค่ะที่เดอะมอลล์ท่าพระนะคะ ก็เลยถ่ายเป็นคลิปไว้ให้เพื่อนๆดูว่าวันนี้ เอฟ ซี ตัวน้อยของเราได้มา ได้มาเจอลุงพลแล้วค่ะ เจอตัวจริง ๆ แล้วนะคะ ตอนนี้กำลังนี่บ๊ายบายหน่อย เอฟ ซี ตัวน้อยบ๊ายบายหน่อยเนี่ยลุงพลของเรานะคะ ลุงพลใจดีมากเลยค่ะ พา เอฟ ซี ตัวน้อยมากินค่ะมากิน MK ด้วยนะคะ ลุงพลใจดีมากเลยนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ สุก็จะนั่งกินกับหลานด้วยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะที่เดอะมอลล์ท่าพระนะคะเดอะมอลล์ท่าพระดูบรรยากาศนะคะ ดูบรรยากาศที่นี่ ดูรอบๆ ตอนนี้คนก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ คนยังไม่เยอะนะคะ ตอนนี้ยังเงียบๆอยู่น้องห้างเพิ่งจะเปิด เพิ่งห้างเพิ่งจะเปิดนี่นายพลของเรานะคะนายพลของเราเดี๋ยวเราไลฟ์สดให้เพื่อนๆดูนะนายพลสู้ๆนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะนายพลใจดีมากเลยพา เอฟ ซี ตัวน้อยตัวนี้มาเลี้ยง MK เลยค่ะ เอฟ ซี ตัวน้อยของนายพล หลานของสุเองนะคะ หลานของ เลยมามากินนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะนายพลของเรานะคะ ขอบคุณที่พามาเลี้ยงนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ นี่สุสุสุไม่ขอออกสื่อนะวันนี้สุเป็นคนถ่ายคลิปถ่ายคลิปนะคะ สุเลยไม่ออกสื่อนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณนี่ เอฟ ซี ตัวน้อยของเรานะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ที่เข้ามาชมในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณมากๆเลยเดี๋ยวสุก็จะไปนั่งทานกับ เอฟ ซี ตัวน้อยของสุด้วย แล้วก็ลุงนายพล วันนี้ลุงนายพลใจดีมากเลยค่ะ พามาเลี้ยง MK นะคะ MK ที่เดอะมอลล์ท่าพระวันนี้ค่ะ เป็นครั้งแรกที่ว่าได้เจอกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บูม บ๊ายบาย บ๊ายบาย สู้ๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ